สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หา ดี พี Channel นะคะ จากคลิปที่แล้วที่ไนท์กับหยงเนี่ยได้พูดถึงฟังก์ชันการทำงานของเครื่องพิมพ์ Domino V-Series ไปว่าแต่ละรุ่นนะคะ มีการทำงานที่แตกต่างกันยังไงบ้าง ถ้าสนใจสามารถกดดูได้ที่ลิงก์นี้เลยค่ะ วันนี้นะคะ มด วิศวกรฝ่ายขายจะมาพูดถึงการออกแบบข้อความนะคะ ว่าสามารถออกแบบได้ง่ายแล้วก็สะดวกยังไง ตามมาดูกันเลยค่ะ สงสัยกันใช่ไหมล่ะคะว่ามดกำลังทำอะไรอยู่ มดกำลังออกแบบข้อความสำหรับเครื่องพิมพ์ Domino V-Series ค่ะ สิ่งนี้นะคะเรียกว่า TouchPad ค่ะ เครื่องพิมพ์ Domino V-Series สามารถออกแบบข้อความผ่าน TouchPad และไม่ต้องต่อกับคอมพิวเตอร์เพื่อให้มันยุ่งยากอีกต่อไปค่ะ สำหรับท่านใดนะคะที่มีความคุ้นเคยหรือว่าสะดวกในการใช้คอมพิวเตอร์มากกว่าเรานะคะ ก็ยังมีโปรแกรมที่รองรับการใช้งานผ่านเครื่องคอมพิวเตอร์ถึง สาม โปรแกรมเลยค่ะสำหรับโปรแกรมแรกนะคะ ก็คือจะเป็นโปรแกรม Easy Design ค่ะ โปรแกรม Easy Design นะคะ ก็คือจะเป็นโปรแกรมที่ใช้ออกแบบหรือว่าสร้างข้อความนะคะ ผ่านตัวเครื่องคอมพิวเตอร์ เมื่อเราสร้างข้อความเสร็จ เราก็เซฟข้อความนะคะ ใส่แฟลชไดรฟ์ หลังจากนั้นนะคะ เราเนี่ยก็จะเอาตัวแฟลชไดรฟ์เนี่ยค่ะ เสียบไปที่หน้าเครื่องนะคะ แล้วเราก็เอาข้อความเนี่ยค่ะ ลงสู่ TouchPad หลังจากนั้นเราก็สามารถสั่งพิมพ์ข้อความได้ตามปกติเลยค่ะ สำหรับโปรแกรมที่สองนะคะ ก็จะเป็นโปรแกรม Quick Step ค่ะ โดยโปรแกรม Quick Step นะคะ จะเป็นการที่เราเนี่ยจำลองตัวหน้าจอ TouchPad นะคะ ลงสู่ พี ซี การใช้งานเนี่ยค่ะ ก็คือจะเหมือนกันเลย เพียงแต่ว่าเราจะเป็นการสั่งงานแล้วก็ใช้งานจากเครื่องคอมพิวเตอร์ค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะ โปรแกรมที่สาม โปรแกรมสุดท้ายค่ะ เป็นโปรแกรม Quick Design ค่ะ สำหรับโปรแกรม Quick Design นะคะ ก็คือจะเป็นโปรแกรมที่ใช้ออกแบบข้อความสร้างข้อความสำหรับเครื่องพิมพ์ Domino ทุกๆซีรีส์เลยค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ไม่ว่าเราจะออกแบบข้อความจาก TouchPad หรือว่าหน้าจอคอมพิวเตอร์นะคะ เราเนี่ยก็สามารถใช้งานได้สะดวกสบาย แล้วก็รวดเร็วเหมาะกับผู้ใช้งานทุกๆคนเลยค่ะ งานพิมพ์ที่ได้ออกมานะคะ ก็จะมีความคมชัดถึง สามร้อย ดี พี ไอ เลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ เราเนี่ยยังสามารถพิมพ์ได้ทั้งวันที่ผลิต วันหมดอายุ Lot Number คิว อาร์ Code Barcode ทู ดี Code นะคะ แล้วก็ตัวโลโก้ค่ะ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นตัว TouchPad หรือว่าตัวหน้าจอคอมพิวเตอร์นะคะ ก็สามารถทำได้ทั้งหมดเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ กับการออกแบบข้อความของเครื่องพิมพ์ Domino V-Series มันง่ายแล้วก็สะดวกมากๆเลยใช่ไหมคะ เห็นเครื่องพิมพ์เครื่องเล็กๆแบบนี้เนี่ย แต่ว่าความสามารถไม่เล็กเลยนะคะ เราเนี่ยสามารถส่งข้อความการพิมพ์ผ่านการสแกน โดยใช้สแกนเนอร์ได้อีกด้วยค่ะ แต่ว่าจะเป็นยังไงนั้น อดใจนิดนึงนะคะ ไว้ติดตาม อี พี หน้าค่ะ หากท่านใดมีข้อสงสัยหรือคำถามเพิ่มเติม สามารถติดต่อเราได้ที่ช่องทางต่อไปนี้เลยค่ะ หรือถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ หรือว่าดูคลิปย้อนหลังนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งกิ้งกิ้งได้ที่ช่องหาร บี พี Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้มดและทีมงานหารทุกคนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ